บางหม่ำก็สิไปบ่
อืม
สบายดีพี่น้องอีกรอบ
น้ำแป๊บกก
ยายแปรกำลังแต่งโตสิไปโม่บุญพี่น้องอยู่
น้ำแป๊บ
อยู่หันแหละเนื้อเฮือเนื้อเทียงเจตวน <laughs> ยังสี
ร้อยมึงเด้อเอื้อยค่ะค่ะอันเจ้ซ้ายนี่
<laughs> ขากูพอได้สิเห็นหน้ายายแปรกับพ่อใหญ่เงียงบัด
เอาน้ำเย็น เย็นเย็น
แล้วสิถากินข้าวปุ้นยายแปรห่อมาก่อนพี่น้อง อีต่วนก็อยู่หันแหละเฮ้ยเมื่อวานก็ต้นขำต้นมืด
มีค่าลงแล้วเนาะ
เออทั้งเห็ดอยู่เห็ดกิน
นักอยู่ให้นักให้กินนี่
อยู่หันแหละ
ใครได้ว่ามันมาเฮ็ดกิ
เหรียญไพ่ไฮโลก็อยู่หันแหละ หมองเดียวกันนั่นแหละ
กับเฮ็ดมันติ
หัวมันเนาะ
โอ้ใส่เสื้อดำเฮ้ยสินบ่ได้ขาแต่ว่าเฮ้ย
ขาด
ฮะ
ขาด ขาดดากบ่
คนหลายเด้อเฮ้ยเต็มตึงอยู่มีแต่วีโก้ได้เฮ้ย อย่าไปใส่สินขาดๆไปหาหมูได้
ส่งขยาว พอดีเป็นผู้โต
อะไรเด้อเฮ้ยมึงมึงได้มาจากตัว
สองโตจ้ะ หรือสอง
แน่
สองสาม
น่ะ
สามโต
โหน
ไอ้ได้ตัวนึง
พอดีห้องมึงจ่อยเฮ้ย
ตัวอีกตัวอันนั้นกะตัวอัน
ห้องอีคำก็จักได้จักตัว
เฮ้ยใช่เชื่อเป็ดน้อยนี่มันมันนอนอยู่นี่
นี่เกิดนี่
หาเด้พี่อ้ายเอ้ยถือใจอยู่บ่เกิบกะมันอยากใหญ่ได้เบอร์น้อยก็บ่ได้ค่อยอยากมี
ใส่ไปเที่ยว
เฮาน่ะเอา
กันกันกับอันน่ะ
เฮาน่ะเอาน้ำปลาแหล่แต่เฮาเรา
กับกัน
อืม
ใส่ไปเที่ยว
บ่ได้ชื่อน้ำปลาแหล่ดอกปลาแหล่เอาให้
ยายเปได้สองคู่จีดำก็ได้สองคู่
ก็ได้มาแต่เธอ
เอาก็ยังพระอาจารย์เพิ่นผากมาให้ เองก็เอามายายเอ้ยน้องเพิ่นก็บ่ได้บ่ระบุคนดอกว่าให้ผู้ใด เองก็ยายหมดแน่ลืมเอาขนมมาให้บักหม่ำซ้ำ
ไม่ได้ดอกขนมยังอยู่
ยังอยู่ ยังบ่หม่ำ
กินหลายหลาย
ขนมนะใช้บ่นี่
จักจักห่อบ่สิ
เชิญถากเอาแน่
ตามที่ห้อง
กูลืมเอามาให้มันยังอยู่ค่ะให้อีคำก็หาหกห่อว่าน่ะ
คอนี่ ทำมาบ่
เออก็แบ่งให้อีคำนำเกิน มีเอ็นเสื้อผ้าแล้วก็ป้าเกิบแล้วก็อีช่างอีก ขนม ให้อีคำแบ่งให้ได้กินเบิดซุคน
มันจักรอบก่อนนะมันอยากอ่อนโพด
มันบ่แปรน้อยเพิ่นบ่เฮ้ยนี่ หึ
อืมพอดี เออแซมเนี่ยพอดี ชุดก่อนเนี่ยมันอ่อนมันอยากแล้ว
แล้วอย่ามันเลย
แล้วมันนั่นน่ะ มันล่มเนี่ย นะเขาเชื่อ
โอ้ยไม่ให้ได้
จากกูสิคันๆแล้วนี่
อีชุยบอกกับบ่ฟัง ตาซ่านบอกกับบ่ฟังมันมันลูกสาวเว้ากะเมื่อ
พังหยัง เยอะเมื่อยแต่บอกทั้งอีชุยทั้งเฮาบอกพอลูกสาวบอกนะเป็นอะไร
มันบอกว่านี่เด้
เฮ้อ ยังอีกตัวนี้อีกนี่
ก็บอกอีก
ฮะ
บอกแล้วเอาออกไปจากเดือกโขกไป
พ่อเป็นคนมากพี่น้องเป็นอันใด แล้วเขาเราให้เพิ่นมาเกี่ยวเอาพี่น้องหญ้านะ
สบายดีปะลุง
ให้มันแปลนคันน้องเฮา
สบายดีปะลุง
โอ้ยสิไปแต่โง่มาสบายดี เมื่อกี้แม่มึงเอ้ย
มันห่วงไงเท่านี้แล้วว่ามันบ่งามมันก็บ่ห่วงบ่ใหญ่ปานใดดอก
อืมอืมอืม
อ่ะสิได้กลัวเขาอันนั้นอยู่
โอ้โหสิห้ามกอกยาใหญ่เลยบ่
อัน ก็ชัวนะ จะเก้านะว่างนะว่างง่วขึ้นไปนั่น ก็ฮอดตะกร้าแหละ
จะแว่งานบ่
เออแม่แต่ว่า
แม่ จะแว่งานจะเก็บต่อขึ้นนี่เด้อ ยันฝนตก
เดี๋ยวว่านะ
ผัวก็ใส่เสื้อดำเมียก็ใส่เสื้อดำได้พี่น้องเอ้ย
ยันฝนตก
ตัวละหกร้อยพอได้ทำไมเขาขายนะหาหกร้อยบาทพอ
ซื้อแต่ตัวเดียวนั่นแล้ว
อ่า เอาน้องเอาน้องเอาให้
ไปหันกับ อืม มึงห้ากับได้สองตัว
ก็จะเอาแยงออกไว้เด้อ กลางบทเก่าเด้อสิ
อืม
เอาสิแก่ขึ้นตั้งเฮือนพุทธว่า
เออ
อ๋อ อังสิยายแปรสิไปเฮิงอย่าบ่ได้รอเบิ่งพี่น้อง
ไปกันคนละตัว
อะหยัง อะหยัง
เสียดาย
อืมโห
กับตัวห้องยาวหายตัวนึง
คนถือเด้อ
อะไรนะ ทรมานเจ้าของเถอะเออ เออนอน ฝนตกพี่น้องเอ้ย ให้มันแห้งนะกองขาวยายแปรเช็ดจูด ผ่าตั้งกับบ่มีอยู่จ้ะนี่ดิกองขาวเพิ่น ดูแม่เฒ่าปลูกลูกตะเปขึ้นไปนอนอยู่เทิงต่อ กูสิเอาไผ่มาจูดดังมันก่อน ไผ่ปั่นขาวไผ่เนาะอ่ะเนาะ เออ ให้ได้หยิบหยับหยิบหยับพ้นก็ได้ งวนบักใหญ่เลย ตายกูดจูด มันขึ้นล่าแต่สิ คือควนกุ้มกุ้ม
นี่มันไม่ได้เป็นอันนี้
เอาแบบวางหันเด้ ฝนตกวางหันนะ
ต่อพอต่อ
กูจะเอาขี่แคโปไปตุ้ยสังหูดังมันก่อน ปลุกลูกตะเป้ขึ้นมานอนอยู่ตูบต่อ โอ้ยผัดลมเพิ่นกับพี่น้องมึงนะ เอานอนไว้อีก มันตกพอดีกระเทินนะพ้นก็ได้ได้โงนใหญ่อยู่ได้ ดำปื้อๆเลยพี่น้องได้จะให้เบิ่งโงนพ้น โอ้ ตะกี้เนี่ยกับแม่น้องเท่นโทรมาผมดูพี่น้องโงนพ้นให้บ่ มันมานำโงนพ้นว่านนี่ก็สองโงนสองเถื่อ แม่น้องเท่นโทรมายืมผ่าตังกับแยงเออลงไปเอาโลดว่ะ หากะกู้ไว้ฮะ บุขั้นอีกแล้ว มันยังมีแน่ๆเลยให้นี่ อืม เขาเห็ดอึกกระถึกกระรับเซยเนาะ อ่าพี่น้องฝนแห้งอะไรรอ ฮะ โหมึงมาส่องมากว้างโงนห้าวอีหยังนี่ฝนแห้งนี่พี่น้องมึงแน่ เปียกเรียบร้อยเอาโลดกูนี่ขึ้นเขามึงสิขึ้นก็ได้
อุ๊ยมันใหญ่
ผัดบ่เอาลงมาเตรียมเวียน มึงเหี้ยกระตุกน้ำกูเหี่ยเด้อ
<laughs> เหี้ยก็เหี้ยแล้ว
บ่บ่กูหิวกูบ่กินน้ำพลท้องกูขึ้น แห้งเติบได้พี่น้องเอ้ย ยันเอา เปียกเรียบร้อยสิเอ้ยตัวมึงเกี่ยวนะโอ้พี่น้องแห้งแห้งพ้นนะ แข้งเปียกพู้นแหละ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อืมเมื่อโลด อืม โอ้พ้นบักแห้งๆ กระโงนพ้นนะมันดำแห้งยังวะเซ็ตโจร รับเสย บ่ได้สอกกับผากับเนน ป้าฝนตกตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เที่ยงกึกได้ตอนนี้นะนี่เที่ยงสี่นาที มีแต่เม็ดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเม็ดน้อยๆพู้นนะพู้ แห้งเติบ คันตกส่ำนี้เฮิงเติบนี่ไล่ทางพู้นได้นี่น้ำนี่นะ เอาฝนตกกุกลูกเขาห่มบัดนี้ ฝนก็บ่หัวใส่หูดังมันเนาะ รับเซยบ่ฮู้ผ้าฮู้จั่วหยังซ้ำ มีผ้าผาตั้งตกคันแท่หน้าอยู่ดอก เหนามึงเอ้ย ผาตั้งผัดอยู่เทิงเฮือน กองขาวผัดอยู่ลุ่ม มักแห้งๆนะพี่น้องเอ้ยฝนน่ะ เป็นจากจาก จักพื้นน่ะนะสิ จักพื้นน่ะนะน่ะ
คือมันมีสองผืน
โหปียากอีสี
คือมันมีสองผืนกว่าผืนหนึ่งจะไปใช้ผืนหนึ่ง
แข่งกันไปข้าวเดียวเปียกมันหยอด ขากบ่มึงเอ๋ย
ตัวนี้เลยคือมันมีสองผืนนะของมันผืนหนึ่งไปทางไหนวะ เดี๋ยวเขาเอาใส่กันบอก
มันก็พับใส่กันบ่
จาก เรียกว่าเขายืมไปบอกผืนหนึ่ง
อืม ไผสิยืมไป
จากไหน
แข่งเปียกพี่น้องเอ้ย
เขาพับใส่กันนั่นแหละ
อืม ผูเอาไปพื้ออยู่เดินผู
เพื่อมันฟังทีนะ
ฝนมาห้ามเขายายแป๊พี่น้องเอ้ย ห้ามหลายคนเติบหั้นแหล้วเนาะผู้ใดเกี่ยวเขาผู้ใดจ้างมานี่พี่น้องเอ้ย เปียก <laughs> เปียกหมดยอด รับเซยบักกัน กูว่าอยากให้พ้นกูว่าพ้นกับบ่หัวสะดังมันเนาะกูว่า บ่ได้กำตดสะดังมัน พกโลดปกโลด กำตดสะดังบักกันนั่นแหละ เดี๋ยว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  มันแดดยังเอาผูจนหงโหนจนหงอันรถเข็น ดึงไป ดึงลงไปนี่นะ นี่มาเก็บขึ้นมัดนี่นะมันบ่มันบ่อนหุ่ม <coughs> ตกพอดีสุ่มนะ
ไปนะ จะหายแม่บ่
เออ มันพอตกนี่ซุปเปอร์ได้ลงเกี่ยวเลยเนาะ <laughs> เปียกมันยอด
เวลามันก็ยังคงยังมั้งค่ะ
เปียกขากปันยัง รับบ่หูผาหูจัวอย่างเงี้ยโพดโพกุจิกรรมตดเสดังมันให้มันแล้วซะ รับอีหลีอะหรอ
เป็ดมาเลยเบิ่งเอง
ไม่ใช่สิ มึงกินหัวอาหารให้เป็ดมึง
เอ๊ะเป็ดจะเยอะ
อืม
ใหญ่เยอะ
บ่บ่เป็ดกูน้อยกว่า ของกูน้อยกว่า
สามทิศแล้วเนี่ยมันสามทิศเหมือน
อืมของกูน้อยกว่า
นี่หน่อยน้องเอามา
โหแต่นะซูเฮ้ยเฮ้ยตาช่าง
ของข้างหน่อยเอาอ่ะไอ้น้อยหนึ่งเอามา
อืม
หน่อยก็กระปั่นอีก
ของซูมันสิเกลือดูของกูกูเผื่อบ่ได้เกลือมีแต่พ่อมันเกลือ พ่อมันเกลือผัดเกลือบ่อิ่มได้